สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเครื่องบดกาแฟนะครับ ตัวนี้ครับ FM Grinder นะครับ ตัวเนี้ยผมบอกที่มาที่ไปก่อนแล้วกันว่าทำไมผมเนี่ยถึงเอามารีวิวนะครับ คุณจอห์นบัคแมนนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ Decent Espresso นะครับเขามีโพสต์ถึงเครื่องบดกาแฟตัวนี้ไว้นะครับ ว่าเป็นเครื่องบดกาแฟที่เขาชอบประมาณว่าลองแล้วเขาดีเขาชอบเลยนะครับ ผมก็จำชื่อไว้ก่อนว่า FM Grinder นะครับ แล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งครับ ไม่นานนะครับไม่กี่อาทิตย์แต่ผมก็ไปจีนนะครับที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ผมก็ไปกินกาแฟอยู่ร้านหนึ่งเป็นแนว specialty เลยนะครับ ชื่อร้าน Three and a Half นะครับ ผมเข้าไปกินเนี่ย ผมก็เห็นเขาใช้เครื่องบดเครื่องนี้ FM Grinder ทีนี้ผมลองชิมเข้าไปนะครับ กาแฟหลาย ๆ ตัวที่ผมเคยชิมมาก่อนหน้านี้เป็นกาแฟแบบนั้นๆนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ค่อนข้างจะดึงทุกอย่างของเมล็ดออกมาหมดเลยนะครับ แต่โอเค อันเนี้ยมันอาจจะมีหลายส่วนประกอบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทำเทคนิคการชงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เครื่องบดยังไงก็ต้องมีส่วนอยู่แล้ว ผมก็เลยเฮ้ย FM Grinder ผมก็ตอนนั้นผมก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอามารีวิวให้ได้นะครับ สุดท้ายผมก็สั่งมานะครับ เอามารีวิวตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับของตัว FM Grinder ก่อนนะครับ FM Grinder เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันจะต่างกันที่ขนาดเฟือง มาเริ่มตั้งแต่ขนาดเฟือง แปดสิบมิลลิเมตร ขนาดเฟือง เก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขนาดเฟือง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเอามาเนี่ยมันจะเป็นเฟือง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ซึ่งขนาดเฟืองนะครับที่มันแตกต่างกันแล้วเนี่ย สเปคที่มันจะแตกต่างกันจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือเอาเริ่มต้นจากน้ำหนักก่อนแล้วกันนะครับ น้ำหนักตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยจะหนักที่สุดนะครับ คือ สามสิบหก กิโลกรัม ถือว่าหนักมากนะครับ เป็นเครื่องที่ใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับ เฟืองที่เป็นขนาด เก้าสิบแปดมิลลิเมตรเนี่ยจะน้ำหนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ตัวที่เป็นเฟือง แปดสิบมิลลิเมตรเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับของตัว FM Grinder เนี่ยก็คือมอเตอร์ที่เขาใช้ในเครื่องนะครับเป็นมอเตอร์คุณภาพสูงมากนะครับของ Mitsubishi นะครับ ซึ่งถือเป็นตัวที่คุณภาพเนี่ยจัดได้ว่าสูงสุดตัวหนึ่งในตลาดแล้วตอนนี้นะครับก็คือเฟืองของ Mitsubishi นะครับ ทีนี้มาดูสเปคกันนะครับว่าตัวนี้มันมีข้อดียังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับก็คือว่ามันปรับรอบได้นะครับ หลาย ๆ เครื่องนะครับที่เป็นตัวใหญ่ ๆ นะครับจะปรับรอบไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะมีปรับรอบได้นะครับ ถ้าเป็นตัว เก้าสิบแปดมิลลิเมตรกับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เราจะปรับรอบได้นะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย รอบนะครับ จนถึง สองพัน รอบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงการปรับรอบที่กว้างมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ต่ำได้ถึง ห้าร้อย แล้วก็สูงได้ถึง สองพัน รอบนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ตัว แปดสิบ มิลนะครับ รอบปรับจะได้แค่ หนึ่งพัน นะครับ ถึง สองพัน รอบนะครับ มันจะลงมาไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ตัว FM Grinder ตัวนี้เขาเน้นมากนะก็คือว่าเรื่องระนาบเฟืองข้างในนะครับ ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ที่แบบว่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับที่เป็นจากผู้ผลิตมาให้ดูนะครับก็คือเขาเน้นมากนะครับเขาเน้นค่อนข้างสุดๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องระนาบเฟืองนะครับจะต้องได้ระนาบที่เป๊ะมากนะครับซึ่งจากคลิปที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าระนาบเฟืองนะครับของเขาเนี่ยค่อนข้างเป๊ะจริงๆเรียกว่าแทบจะไม่มีการเอียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะเขาเน้นจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับก็เครื่องตัวนี้นะครับมันจะเป็น single dose นะครับจะเห็นเป็นแบบว่าตรงนี้เป็นเล็กๆอยู่ข้างบนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรอบเครื่องกันนะว่าเครื่องนี้รอบเครื่องมียังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดข้างในให้ดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเครื่องก่อนแล้วกันนะครับหน้าเครื่องตรงนี้นะครับก็จะ ง่ายๆนะก็คือตรงเนี้ยหมุนเบอร์บด เท่านั้นเองนะครับซึ่งที่หมุนเบอร์บดของเขานะครับทำได้ค่อนข้าง smooth ดีนะครับเรียกว่า smooth แล้วก็แน่นนะครับตรงเนี้ยจะเป็นที่ดีดผงนะเราจะดีดอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับจุดดีอีกอย่างที่ผมชอบของตัวนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นซี่ๆเห็นไหมครับบางทีเราทำงานเนี่ยมันก็จะมีผงกาแฟหล่นลงมานะครับแต่กับเครื่องนี้นะครับเวลาผงกาแฟที่มันหล่นลงมาเนี่ย มันจะไม่ได้ค้างอยู่บนเครื่องมันจะลงทะลุรูนี้ลงไปนะมันจะมีถาดอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ ถาดตัวเนี้ย ผงกาแฟมันจะหล่นมาในนี้นะครับซึ่งเราสามารถจัดการผงกาแฟได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่ปรับรอบตรงนี้นะครับซึ่งจะมีบอกเบอร์รอบชัดเจนนะครับว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ ห้าร้อย หนึ่งพัน จนถึง สองพัน เนี่ยมันไม่ได้เป็นคลิก step step นะครับมันสามารถหมุนได้กี่รอบก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับจะหยุดตรงไหนก็ได้ ข้างหลังตรงนี้นะครับเราจะเห็นเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เหมาะกับการทำงานหนักๆในร้านได้สบายแน่นอนนะเพราะว่ามันมีพัดลมระบายความร้อนนะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ปลั๊กด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรูแบบเหมือนหัวรูคอมพิวเตอร์ครับเราสามารถเลือกปลั๊ก ได้ง่ายนะครับส่วนด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นเรียบๆไปเลยนะครับ เราพูดถึงวัสดุของเครื่องบดตัวนี้กันบ้างนะครับต้องบอกว่าที่มันน้ำหนักขนาดสามสิบหกกิโลกรัมนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับเรียกว่าจับไปส่วนไหนก็เป็นเหล็กนะครับเรียกว่าแข็งแรงบึกบึนมากๆรอบเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปบดกาแฟให้ดูนะครับแล้วก็ดูผงติดค้าง นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ดู workflow การทำงานของเครื่องนี้นะครับแล้วก็มาดูว่าผงติดค้างเป็นยังไงและบดเร็วแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมจะใช้รอบหมุนนะครับเป็นรอบ หนึ่งพัน รอบนะครับ เราจะหมุนอยู่ตรงนี้มันจะมีลูกศรชี้แล้วก็ตัวเลขผมหมุนไปที่ หนึ่งพัน รอบวิธีใช้นะครับเนื่องจากตัวนี้เป็น single dose เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาชั่งกาแฟกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟทั้งหมดสิบแปดกรัมนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นตาชั่งที่มีหลักหน่วยสองจุดทศนิยมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลมต่างๆมีผลมากนะครับแต่มาเริ่มที่สิบแปดกรัม แล้วเราก็มาปรับเบอร์บดตรงนี้นะครับผมปรับไว้ที่เบอร์สมมติว่าเป็นที่เบอร์ สองครึ่งนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นี่บอกเลยว่ามันละเอียดมากนะครับ เห็นว่ามันเป็น stepless ที่แบบ feeling ในการหมุนนี่คือ high end สุดๆนะครับ smooth นุ่ม ไม่มีแบบตะกุกตะกักเหนียวเหนียวหรือว่า feeling หลวมนี่ไม่มีเลยนะครับ มันแน่นและปึกมากนะครับ เทไปแล้ว จากนั้นเราก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ยกให้กาแฟลงไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็มาดีดตรงนี้ อีกนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะเห็นไหมครับก็ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็มีหายไปแบบ ศูนย์จุดศูนย์ กรัม ซึ่งถือว่าผงติดค้างตัวนี้นะครับ แทบจะเรียกว่าไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ดีกว่าหลาย ๆ ตัวในตลาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จากที่ผมใช้มานะครับ ใช้กาแฟหลาย ๆ คั่วนะครับ คั่วอ่อนแค่ไหนก็ตามนะครับ มันไม่เคยติดนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวนี้มันใช้มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ถือว่ากำลังสูงพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้มันไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เสียงมอเตอร์นะครับ ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับ คือถือว่าเงียบกว่า อี เค สี่สิบสาม เยอะมากนะครับ แต่ก็ดังกว่า Omnia นิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ข้อดีอย่างที่ผมชอบเรื่อง workflow การทำงานนะครับ คือสมมติเรามีผงกาแฟนะครับ ที่มันแบบติดค้างอยู่ตรงนี้ เราก็ปัดมันลงไปเลยนะ มันจะไม่มีกาแฟติดค้างอยู่บนนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ กาแฟมันจะอยู่ในนี้ แต่ไม่การใช้งานของเราการทำงานเนี่ย ไม่มีผงกาแฟมาติด ถ้ามันมีติดอยู่ตรงนี้สมมติว่าผมเขี่ยออกมานะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยมีแล้วล่ะ แล้วก็ปัดมันลงไปเลยนะครับ มันก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง มันไม่มาค้างอยู่บนนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูข้างในนะว่าข้างในเครื่องเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การปรับตั้งเบอร์ศูนย์ทำยังไงนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแกะเครื่องให้ดูข้างในกันแล้วนะครับ มันจะมีตัวยางจุกยางปิดอยู่สี่มุมนี้นะครับ เราก็ แงะมันออกมานะครับ พอเราดึงทั้งสี่ตัวนี้ออกมานะครับ เราก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ขันออกมาได้เลย ตรงนี้เราก็จับเอาไว้ด้วยนะครับ ตอนที่ขันน็อตตัวสุดท้ายนะครับ เปิดให้ดู อันนี้นะครับผมแกะให้ดูนะ หลังจากที่ผมใช้มาหลายเดือนมากๆนะครับ มันยังค่อนข้างคลีนมากๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เรียกว่าผงติดค้างไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็น pre-breaker ของเขานะครับ เรียกว่าทำออกมาวัสดุเนี่ยเป็นโลหะที่ดูดีครับ แบบว่าดูแล้วสะอาดสะอ้านนะครับ เฟืองตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีเฟืองตัวอื่นมาเราก็ขันน็อตสามตัวเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ประกอบน็อตสี่ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องการขันน็อตกลับเข้าไปเนี่ย ให้ดีนะครับ น้ำหนักของน็อตแต่ละตัวเนี่ยควรจะเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องวัดปอนด์เนี่ยเราก็อาศัยให้แบบ ตึงมือ ประมาณหนึ่งให้เท่าๆกันนะครับ ก็ใช้ได้ ทีนี้การปรับตั้งเบอร์ศูนย์ของเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นหกเหลี่ยมที่ขนาดเล็กกว่านะครับ เราจะมาดูที่ข้างล่างของตัวนี้มันจะมีจุกปิดอยู่อันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพลิกมาให้ดูอ่ะจุกปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ แล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ คลายออกมา อ่ะเราให้เป็นเบอร์ศูนย์กัน เราเราไม่ต้องคลายน็อตออกมานะครับ เราแค่คลายออกมาจากจุดเนี่ย มันก็จะ ดึงออกมาได้แล้วแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราดึงออกมาแบบนี้นะครับผมจะใช้ไขควง แบกปากแบนเนี่ยหมุนตรงนี้เพื่อหาจุดที่เป็นเบอร์ศูนย์ที่เฟืองขบกันนะครับ เราจะต้องหมุนเบอร์รอบให้ไปต่ำที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือห้าร้อยรอบนะครับ พอเราเปิดเนี่ยเราก็หมุนเลยนะครับ หมุนให้มัน จุดที่เฟืองขบกัน ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ จนถึงจุดที่เฟืองมันเริ่มมีเสียงขบกัน อ่าโอเค อ่าพอถึงจุดที่เราได้ยินเสียงนิดๆนะครับ เราหมุนกลับมานิดนึง โอเค หยุดจุดนี้นะเป็นจุดที่เฟืองเริ่มขบกันแล้ว เรียกว่าเป็นเบอร์ศูนย์นะครับ เราใส่ ให้ mark เบอร์ศูนย์เนี่ยอยู่ที่ ตรง mark ตัวนี้ เพราะนี่คือจุดเบอร์ศูนย์ นะครับ แล้วเราก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับ ให้แน่นกลับเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับก็คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดจุกกลับเข้าไปนะครับ นี่ก็คือการตั้งเบอร์ศูนย์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ลองกันมาเรียบร้อยนะครับ เรามาสรุปของเครื่องบด FM Grinder ตัวนี้เลยนะครับ ผมบอกสั้นๆกันแล้วกันนะครับว่าถ้าใครงบถึง แล้วก็ต้องการคุณภาพการบดกาแฟ เครื่องบดกาแฟที่ หนึ่งในตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ตัวเนี้ยไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ซึ่งจากหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของมอเตอร์ ผงติดค้างนะครับ แล้วก็การปรับรอบได้นะครับที่ตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน รอบนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการ calibrate เฟืองของเขาที่เรียกว่าระนาบเฟืองเนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะมากที่สุดตัวหนึ่งเลยในตลาดปัจจุบันนี้แล้วก็คือตัวนี้นะครับ แต่มันจะมีจุดที่คุณอาจจะต้องเลือกนิดนึงว่าคุณจะเอาขนาดไหนระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร เก้าสิบแปดมิลลิเมตร หรือ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ นี่คือขนาดเฟืองนะครับ ซึ่งราคาจะแตกต่างกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยจะแพงที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมเองก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเฟือง หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยตัวเลือกเฟืองในตลาดนะครับมันจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับแต่ตัวที่เขาให้มาเป็นตัว เอส เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งเป็นตัวที่ผมว่าดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่ามันทำได้ทุกอย่างเรียกว่าไม่ผิดหวังกันแล้วกันถ้าต้องการเฟือง all around ตัวเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรตัวเนี้ยตอบโจทย์มากนะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการอยากจะเล่นเฟืองเยอะๆนะครับเพราะ เก้าสิบแปดมิลลิเมตรเนี่ยมันจะมีเฟืองในตลาดค่อนข้างเยอะอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็มีเฟือง เก้าสิบแปดมิลลิเมตรเนี่ย โอ้โหอยู่ ห้าหก ตัวครับเรียกว่าถ้าอยากจะลองเฟือง เก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะก็ใช้ตัว เก้าสิบแปดมิลลิเมตรก็ได้นะครับซึ่ง เก้าสิบแปด กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อาจจะต่างกันเรื่องความเร็วในการบดนี่แหละแต่ไม่เยอะนะครับต่างกันนิดเดียวนะครับส่วน แปดสิบมิลลิเมตรก็จะราคาถูกที่สุดนะครับก็ถ้าใครเน้นคุณภาพต้องการระนาบที่ดีแล้วใช้เฟือง แปดสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับสรุปก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับก็ใครนะครับที่เป็นสาย Home Use แบบว่าตัว Hi-End อยากต้องการตัวจบนะครับหรือว่าจะเป็นร้านก็ตามนะครับมันสามารถตอบโจทย์ได้หมดนะครับอันนี้คือเราพูดถึง Single Dose นะครับถ้าเป็นร้านที่คุณใช้โถกาแฟใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็จะยังไม่เหมาะนะครับอันนี้เป็นจะเหมาะกับ Single Dose นะครับที่คุณภาพสูงที่สุดตัวหนึ่งที่คุณจะหาได้ในตอนนี้เลยก็คือตัวนี้นะครับ FM Grinder แล้วก็กับร้านเนี่ยนะครับที่เหมาะเนี่ยก็เพราะว่ามันมีพัดลมระบายความร้อนข้างหลังหมดเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานหนักๆบดทั้งวันเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากนะครับกิจกรรมสิ้นปีนี้นะครับผมมีแจกของหลายอย่างนะครับผมจะมีคลิปแปะอยู่ตรงมุมนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันได้นะครับมีแจกตั้งแต่เครื่องชงกาแฟนะครับ Lelit Bianca วี ทรี หรือจะเป็นเครื่องบดกาแฟนะครับ Mazzer Philo นะครับแล้วก็มีเครื่องดริปอัตโนมัตินะครับอย่าง X-Bloom Studio หรือว่า Fellow Eden แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างนะครับลองไปติดตามดูได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแจกของรางวัลเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ